กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อจ้า มื้อนี้กะมาซอยเจ๊ตุ๋ยเกี่ยวข้าวจ้า เพราะว่าเพิ่นสิเกี่ยวข้าวมื้อนี้พี่น้อง ข้าวเพิ่นก็บ่ได้สุกหลายดอก 5-6 ไฮ่เพิ่นว่าได๋ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวซอยเขาสะวันเขาอำมาลาจ้า มาเกี่ยวซอยเจ๊ตุ๋ย เพราะว่าทางนั้นคนหลายแล้ว มาเกี่ยวซอยเจ๊ตุ๋ยเนาะ ทางนี้คนบ่หลายปานใด มาซอยนาง ส่วนบ่าวอาจกะยังบ่ทันได้เกี่ยวดอกพี่น้อง อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ กะสิได้เกี่ยวคือกันเนาะ เพราะว่ามันเริ่มจะสุกแล้วจ้า มาซอยทางนี้ซะก่อนจักมื้อหนึ่งเนาะ สองมื้อ มื้อสองมื้อ สามได้เกี่ยวของเจ้าของ และกะจั่งสิได้หยุดเลาะซอยหมู่เนาะ กะสิได้ลงมือเกี่ยวของเจ้าของนะจ๊ะทุกคน พู้นไฮ่นาน่ะก็พูดว่าหลายอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย ย่างมานั่นเมื่อยหนึ่งเนาะ เพื่อจะฮอด พู้นล่ะจ้า หาคน หาคนเกี่ยวพี่น้อง บ่หลวงบ่หลาย 4-5 ไฮ่ สิเพิ่นลงมาเกี่ยวแต่เช้าพู้น บ่าวอาจหากะสิมา ว่าสิลงไปเก็บเห็ดเฟืองก็บ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ย เลยบ่ถ่ายซะ สี่ห้าดอกก็เลยบ่ถ่ายเนาะ เอาไปได้บ่ทางนี้ นะจ๊ะทุกคนจ้า มาเกี่ยวซอยนางสักวันสองวันเนาะ แล้วก็สิเกี่ยวของเจ้าของบาดนี้
มันเย็น
บ่ได้เกี่ยวลากท้าย อ๋อ บ่ได้เกี่ยวลากท้าย
โอ้ ไวเลย
เขาจงหางมาให้บ่ อันนี้พาบ่คันคายบ่ โอ้ แต่ละคนเนาะ บ่มีแสนแต่ว่า
ต่อ
ก่อนมองมันก็มี
เมื่อวานนี่ตอดอยู่สองบ่อน ไปเกี่ยวข้าวซอยอำมาลาเมื่อวาน
แล้วแหละ
ยัง เขาให้ยังหลาย
ถ่ายคลิปดูบ่ได้ถ่าย
ถ่าย
มีปากมีเสียงถ่ายคลิป สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวข้าวเจ้าของแล้วเด้อจ้า
จะบ่คันคายบ่มีไง
บ่ สวัสดีพี่น้องเด้อ และสวัสดีป้าลุงเด้อมอม
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เกี่ยวข้าวตากลมหรือตากฝนแล้วมื้อนี้นะ
ตากแดด
เบิดแล้วฝนกระดา ทง
นำมาแล้ว
ยังให้ว่าอีกท้องมือ
เอาอันนั้น
ที่อะไร ส่งคนหาให้หน่อย
เอามาหำน่ะมันได้นำมาแต่เนอะอะ
ได้
เข้าจะเหม็นว่าดอกได้อาจเอ้ยเข้าก็จะได้เป็นดอกก็ดอก
ตัวไม่ไล่เป็นปัญญาพาไปได้ดอกเรา
ประหยัดเครื่องต่อหม้อ ละมอน
เมื่อไรยังพวกใส่
ว่าเข้าเป็นดอก
ลายอยากจะมาพอ
อ่างทอง
อยากจะมาพอ
นายกว่ากูก็จะเกี่ยวเข้ามืออื่นเพิ่นว่า
แม่ แม่
แต่ว่าพวกเจ้าสาจะไปเกี่ยวมันผู้มีจำใบมาผู้หนอนเบิ่งชอบนั่นมันว่ามื้ออื่นนี่นะจับจ้องนะคนแถวอำนาจนะแหงเขาว่า
แม่ แม่ จะไปขอตังค์หน่อยนะ
น่ะ
คนแหง
ยังบ่พอ10พอด
รู้ไหมจะไปซื้ออะไร
ว่าพอจะแต่เหมือนในเกี่ยวข้าวน้ำมันไหว
เออรู้อยู่ว่าคอใบเปอร์
เกี่ยวลุงไผ่มันเอาไว้แล้วก็อันนี้เกี่ยวตัวนั้นมันมีให้ เกี่ยวอีหม่อม
แล้วมันมีแห้งได้มาบริเติม
เห็นอัดที่ช่วยเกี่ยวจำจะได้เกี่ยวลงจักเอาไปเป็นนำไปช่วยนะ
ได้แบบนี้ มอน ไอ้ชุดที่ห้างมึงเท่า350
ไอ้พาเงินทะเล
ไอ้ตามเพ้อกู
ไอ้พาเงินมาทะเล
โน
มาใส่กระดอก
ยังไม่พา ที่เลิกเป็นห้องมักโย
มาใส่กระดอก
แต่ว่าเขากินผัก นี่แต่ดอกออกดอก
เอาเสือเอาเทละน้อยปะว่ามันดิ้นหมดเลยแต่หูมันไปผ่อนหน้าหานเย็นๆอยู่
แม่ได้ยินอยู่
หมอนอย่าว่ามีแล้วหมอนหลักอายไอ้อาดได้หมอนเลย
อัน แม่กูไม่เอาว่าเรื่องนะแม่ อันนั้นเขาคบเขาเสร็จไปขอน้ำเพิ่น บักอ้ายขอเงินแน่เขาวะ แล้วเพิ่นว่าอยากจะป้า350
เอาพูดจะเหม็นง่วพระท้าว่าอาจจะบาท
เอามีเอาอะไร
กูว่าเอาเป็นหมื่นโห
โอ้ย เหม็นตาดดิ
เอาไปได้แล้วมันว่าเอาเธอเนาะ
ก็บอกว่าเอาก็บ่เอาหลาย
พอจุ๊บ
เขาหลุดชื่อว่าตามแบบจะเอาจะบาท
เอาบัดเอาล้านมันก็กอบเลยโอ้โห
มันก็ว่าเอาหลาย ผู้หลังคนผัดเต้นไปหลักลี่ว่าตำรวจอย่ามาจับมือนี่อาดเอ้ย
ช่องคนขี้ขาด
พอจังอันนี้ส้มพอจังมีเอ็นนั่นแหละเขาได้ว่าเนี่ยนะ ไปตั้งแต่เอ้ยลูกนึ่งเข้าเอ้ยว่าไปตัวนี้มือนี้กูบอกว่าอย่าเกี่ยวเข้ากันไป หลักลี่เฉยเด้มันลุงโกเข้ามาเพราะว่าหลักลี่อยู่หนาลุงโก
นี่ฉันก็เรียนกูเก่าแล้ว
หวานนี่ล้านเอาเงินก็100
เฮ้ย แดงมื้อวานนี้ ยิ้มเป้ยๆ แล้วไปขอเงินนำหลาน
ค่อยบอกว่าเขาจะเอาอีแม่เขาเลย กันหลายเข็นเนาะอาจเนาะ
มีตำรวจจะมาจับ
เปิดจับเลย เว้าอีหลี
โทรศัพท์
เขาก็จักสุกแบบนี้เลย ในเชือกกองที่พุ่นนะ เจ้าหลับได้เข้านะร้อย
นี่หัวก้มนี่
น้ำแห้งอ่ะเหอะนี่มัน
เอ้า จะไปคือไปไหน
แต่มื้อซืน
ผู้ เอ้ย
แม่ เพื่อนท่าน
ข้อยว่าสิมาสู่เจ้าแต่มื้อวานนี้
แม่ก็มีเวลาทำแล้วข้อยกินเบิดแล้ว
หากโทรไปโทรมาก็บ่ติด โอ้
มันแล้วมันเด้งขึ้นได้ มันก็โทรแล้วเฮิงแล้วเด้งขึ้น เบิ่งเลย
มันโทรแต่เฮิง
มันเป็น
ก็จะจับมัน
งานต่อ
ยับมาอีหลา ยับมาหาอ้ายเขียว ยับมาผู้แม่พี่ พี่สันพี่เคยสันเอ้ย
ขึ้นไปคันประมาณ 10 โมงก่อนสิพาจะไปกินตับเป็ด หาถ่ายคลิปเลย ตอนก็โทรมาตั้งแต่เช้ามื้อนี้นะ
เออ ถามว่าไปทางใดมื้อนี้นั่น
ไอ้อาจเห็นบ่เขาอันทำหลังแล้วอะ เขาเกี่ยวหรือเขาหื้อแล้ว
ทั้งเกี่ยวทั้งหื้อทั้งปั่น ได้อยู่ 150 กว่าสอบ
โทรไปแล้วเพิ่นว่า เอ้ย กูจะอันมัดผู้คนหันนี่มันแล้วจังยกซีเลยมื้อนี้นะเพิ่นว่า
มื้อวานนี่ก็ฝนตกนี่ใช่
ว่ามันมีได้ผู้หุ้นได้เอ้ย นี่มันอันเท่านั้นก็อยู่ไปรับเอาต้องแม่ลูก อันนี้เอ้ยจะไปเล่น
แล้วก็เมื่อวานว่าจะค่อยใส่ยังไงเลย จะเกี่ยวมื้อนี้อนุมื้ออื่นสิจะท้าว่างเลยจะไปดิ้นนะด้วยน่ะเลย
นี่เลย
สอน มันว่างเลยจะไปดิ้นสิ
ใจเอาเด้อ มื้ออื่นก็จะจับฝนตกเขาก็คือโซ่รถไถไว้
อู้หู ยามเลยจะตะ
คือเอาไปไว้ในตาราง
คันไว้ในตารางเนี่ย ปั่นยามใดก็ได้ล่ะเนาะ คนมันก็พอ
รถไถไว้
โอ้ย อันนี้ก็ในฮ้อเลย ตัวมันสิก้อยเบิดแล้วยังบ่ได้เกี่ยวอยู่
เนี่ย สุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว หากพังเบิ่งโพน อันใดก็ได้
ดี
ฟังแล้วฟังอีกว่ะ
ฟังแล้วฟังอีก
ฟังแล้วฟังอีกเขาบ่ฟังแล้ว
ไปมา
เขาอยู่ เพิ่นอยู่ฮอดเดือน 12 เพิ่นอยู่ดอก
แบกจักรลงไปก็แล้วดอกอันนี้
ใส่อยู่ดอกหลายคนตัด
เกี่ยว
ตัดผู้เดียว
เออ ตัดผู้เดียวกันเลย
ตัดผู้เดียวดีละแบกลง
ตัด ตัด แล้วเกี่ยวนี่แบบปรับกันบ่ เลยเนี่ยปล่อยไปเลยว่าแล้ว อ้าว ลุงเจล่ะค่ะ มีขันเกี่ยวล่ะก็คือดาผังคนนี่นะ
อันนี้เกี่ยวอะไรก็ตัดแม่แล้วได้ของตัด
คือเกี่ยวมาละ ต้องให้ลูก
อยากแล้วเฮ้ยยันหลุงมีเยอะตัด
เอาขึ้นตัดนะป้า
ของเจ๊เพื่อหานะ ลูกคนไทย
โอ้ยผู้ปีละเยอะตัดหมอมได้เงินซื้อน้ำมันแต่ไปซื้อมาตัดกับเอ้ยหมอน
มนน่ะคืออยู่ได้
โอ้
ให้น้อยอันนี้
คันกูได้น้ำมันแล้วนะคำนะ
ยัง
เดว่าให้ผู้ขี้เกียจนี่คืออยู่ได้ให้นะแม่นแต่ว่า
แย่มาแล้วลูกนี่ในลูกมีเกี่ยวอยู่
เออ
แต่ว่าช่วงนี้มันยังคิวฝน
โอ้ย
หาแล้วยังวะ
ร้าย ที่เกี่ยวแต่ตอนนี้แล้วนี่แล้ว
การมันเกี่ยวบ่สุกหน่อยมันก็อยาก เหี่ยวบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
มันหาไปซีผัดซีได้เข้าเอ้ยนะ
เติมน้ำมันเต็มถังเลย แต่เกี่ยวไว้จักซอกจักมือยังกินลาดเพื่อเดียวบ่ได้อยากไปเที่ยวมันยังคิวนะ
ลุงแม่สาว
จำแล้วมันก็ยังคิวอยู่
กินใจซื้อมาเลยจ้ะ
เอ้ยย่านเซตตัวนี้นั่นแหละจังว่าเกี่ยวเซตตัวนี้ผ้าผัดเฮิงผัดย่านตัวนี้หลง
ตังมาสินะ
อืม
เอาถามว่ากินไหมก็กิน
ตัวนี้มันอิ่มแล้ว ถ้าป้าไว้ห้องผัดเบาได้อันนี้ก็ดี
จะมาถามมาตั้งทำไม
ใช่ว่าบัดเกี่ยวนี่อยากคืนลงมาแต่เทิงนะอันอยากให้มันแปลนลงมาโลดมันได้จังมันง่ายทางรถ บ่ได้อยากมาเที่ยวตามจางมันก่อน
หาบออกคนทางพุ่นแล้วบ่นี่นะ
เออ
ไม่อันนี้ก็สิหมาต้องเข้าในดกที่แล้วสิ ว่าหาไปเจอของเข้าในดกที่แล้วมันจังเคือได้
หาปงเขาเลย
เออเจ้าจะเอารถถังรถได้ลูก
เออ
มีทันได้ถังรถได้
แต่อันนี้แหละ
ไอ้บอกให้ดำหน้า
เกี่ยวแต่ตอนนี้แหละ มันมีได้ทางรถ
มาแม่บอกให้ดำผ้าก่อนนะ
แต่ถ้ามันอิ่มได้เส้นน้อยจะทื่นลงมาแต่โอ้โห
โอ้ เออ
มันซ้ำกันหมดแล้วนะอันพวกจะพอแล้วใช้มันยังจะพอ
มามันน่าจะเบิ่งกับเย็บพอเกลียวอยู่นะอันนะ
อืม
แต่บอลพวกคิ้วอย่างคิ้วเลยหามันก็
มามันนะ อาการผู้อื่นนะเขาเกลียวกับเอ้ยกับมีทันเย็บเกลียวกันเลย
เฮาก็ยังบ่อยากขนาดใด
เอ้ยกับมีเย็บเกลียวกันเลย
คันเกี่ยวไว้ถ้าหมากมันอยากรีบอยากขนาดลง
มันเย็บพากันไปเกลียวน้ำตาที่โหนนกับเกลียวของเจ้าแล้วมึงเจ้ามึงคำกับไป
อันนี้น่าจะเข้าหงันดูเข้ากลางบ่เขานี่ดูดอบ่เขาขึ้นมานี่บ่
อื่นกับผังเบิ้งกันมีเป็นตาพ้นเฮากับมีฮื้อกับเป็นตาพ้นเฮา
ตัวกลางบ่ดูตัวกลางตัวกลางตัวดอเข้าสิ
โอ้บางให้ข้อยก็แน่นี่แล้ว
กับมัดแล้ว
เข้าเกียร์ก็แล้วขึ้นมานี่จากดอดูกลางเนาะ
ดอกนี่ ดอกได้ฮะ แม่นอาการ11
แม่นนั่นแหละ
เข้าดอกมันก็รับผมมานะกับสับเข้าดอกเข้ามามันไม่ได้ดี 91ดอกในปีนี้เขาก็เลยกับสับละเอียดกับว่าสับละเอียด
มันก็ป้านั่น มันก็ป้าวันนั่นสับไอ้เราเข้าแล้ว
เข้าคนละ
เข้า เบิ่งกลางคืนคือว่าเบิ่งนั่นหนึ่งเนี่ยเสียเม็ดห้าวๆเขาคิดว่า
ฮัลโหล เลย ไปแล้ว
โอ้ยเอ้ยนะ
คันว่าเข้า 11กลางพอเม็ดมันโหงโลกโหงยาวแม่น
แม่นดอกคำ แม่นดอกคำเจ็ดดอกคำแปดเขาว่ามันจ้า
เจ้าฮักก็ก่อมาโลกว่าแล้วเข้าพุ่นขอพุ่นขอปุ้ยเนาะ
บ่ได้อยากยืนจ้าบอกให้คุบเอา
คือนาโล่งเลยนานี่เนาะเข้ามันหงได้แต่หงต่างจาก ดอกเหล่าดอกแรง
หน้าที่เสียไปกับ
มันเห่านะโขงนั่นนะเสือของขี้ปุ่นกับแห่งตาเทพเซอร์ขี้ปุ่นเขา
เกี่ยวข้าวก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าก็สิได้เบิ่งแต่เกี่ยวข้าวเนาะมื้อนี้ก็ได้
เซอร์ขี้ปุ่นเขาถึงก็ยอดเนาะ
เพราะว่ามันเป็นฤดูเกี่ยวข้าวแล้วนะจ๊ะทุกคนเนาะก็สิได้
ดีแล้วอ้านเขาแล้วนี่เขาไปรถมันจะได้กินตับเป็ด
ผู้
ไปเจาะไปจ้าปิ้งกินก้อนเขาโลด
ผู้
ที่ไปกินเขา
เกี่ยวข้าวแล้วคืนนี้สิไปหากินตับเป็ดว่าซั่น
ว่า
แอบแอบด้วยน้ำมันเห็นแบบเกี่ยวเข้าบ่
จากไหนแล้วบอกเข้าไปนี่ก็ไป
ไอ้ไหน
บักใส่
เราขึ้นกับผู้ละร้อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกล้องข้อยก็ได้
กับน้องบิว
เออมันเห็นก็ค่อยอีบิวนี่บ่
อืม
เขาขี่รถ
ถ้าแม่หลินแหละคนว่าจักแล้วมีแล้วแล้วป้าเว้ย
ให้บิวรถมาแล้วมาน้องข้าว
นี่เหลือเพิ่นว่าที่น่าจะไปแต่เนี่ย
เกี่ยวผัดเลยจะชุบแดงมันแต่จังยันมีแล้วยันเข้าไปนี่มันจะไปนะ ข้าวห้าวโบราณแต่เก่านั้นเหนียวนะ
ข้าวเขาตัดถุงหนู
ยังเก็บไว้อยู่บ่
ข้าวนานะก็เอา
โอ้
มัน
ข้าวชูมันเลย
เออกะลงแล้วซื้อได้ลูกเสื้อถุงเก่าที่เจ้า
มันบ่ล่มเป็นแถวอยู่บ่
มันไม่ได้ล่มเลยเพราะอยู่ชบลบอยู่
มาถงบ่ ก็เอาอันนี้มาหนุ่งเกลียวเข้า
แบรนด์เนมเฮ้ย
เจ้าเอ็ดของมันนี่ ได้ว่าซื้อแนวยาวที่เจ้านักกระเป๋านั่นลายสวย
กะยา
ออกมา
แม่ซื้อ ฝาก
อันเลิกแบบนี้ยาเซอร์ประกบมาเลยได้ถง
แห้งเลย อันนั้นกบลง
ถงใหญ่
ไปซื้อเต้นเอาตังค์ให้มัน คือบักติ๊กนะบอ คือข้าวเป็นนะจ๊ะ
เขาว่าพวกมาแต่เขาปอนมันทำเข้ามาแล้วพูดแล้ว
นั่นแหละป้าชื่อเฮอหวานนี่ป้าชื่อพระมา
โอ้ชื่อก็มากำลังไล่ ปลาแดงแล้วมันแห้งอันนี้มันเน่าเขาจะว่าอยู่ก็พูด ทำเข้ามา
เราชื่อพระมาหวานนี่
ตาแดงแต่มันก็คือกินแหละ
แล้วเขาก็เอาลงมาตำหวานนี่แหละพระมานำป้าแจ
บ่เมา
ป้าแซง เข้าไปบ่
เออเยอะซื้อมาใหม่น่ะมันนักเขามีซื้อนะเฮ้ย มันซื้อแต่ขนมค่ะนะเฮ้ย ว่าเลี้ยวห้าล้านแต่ไม่เห็นเลี้ยวห้าอีหมาก็ดิ บัดสี่ผ้านำคันแล้วก็เห็นแต่แยน
มันมีการกั้นบ่
ไม่ใช่จ้ะ
การเรียน
นักก็ยาซื้อแล้ว ผ้ามันตะแกง แม่เอาเฮ็ดเอาแต่อันตู้เย็นมันยกแกงอย่าให้แต่จะพากันแกงแม่กับแกงจ๋าไว้ที่ลาย มันจะได้แกงไม่ทัน
แล้วไปหากินตับเป็ดนะ
อีไรหงข้าวจ้าน่ะนั่นละ
มันมีอาบน้ำนี่ไปโหลด
ถ้าละหมุนจะกระดีเขาหือมดเลยนี่เขาหมัดอย่าหมดหวานมันอย่างที่น้อย เขาชี้เขาตัด
เยี่ยมหมดเลยบ่
เขาชี้น้อย
ไปหานะ
อะไร
ไปจะหากินน้ำต้มบางวัน
ถูก
น้อยไม่หมด
ไปหากินตับเป็ดลูกสาวเห่ามันนี่นะ
อืม
เขาจ้างเกี่ยวข้าว
คุณนาบอ
นะ
คุณนาบอ
คุณอาใส่
เอ้าของไผซะ
เอาของลูกสาวยังวะ
เออของลูกสาว อยู่สายอยู่วัดนครปางผู้
เออ
เออ นะจ๊ะบรรยากาศเก็บข้าวยามเช้าๆเนาะ
เขาก็ไปจ้าง
ก็สิแล้วให้อีกแล้วจ้าหลายคนเกี่ยวเนาะ
ไปหากินตับเป็ดทำซอมตับเขากินคนละตับ
ส่วนข้าวบ่เอื้อก็สิ
ถ้าบางหนนมา
ไปทางนาข้าวมาล่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ขนาดบางหนนยังตัดให้เขาเอ้ยมัน
ก็สีเนาะ เพราะว่าบาดปีกโตมาทั้งนี้จ้ามาซอยอยู่ในนา
เจ็บปุ๊บ ตอนโลกตัด
มันเอาวันละ 400
ตุยๆเนาะ
น้ำมันเจ้าเหรอ
น้ำมันเจ้า
มื้อนี้นะเกี่ยวมื้อเป็นมื้อแรกค่ะก็ได้อยู่
น้ำมัน
3ไร่4ไร่นี้พี่น้อง
ขายไม่เรียกตัว
ก็สิประมาณนี้ละจ้านาเพิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ย
น้ำมันเผา
ไอ้หนู
พู้
น้ำมัน
เจรัน
นแหละฮอดวัดพู้นหลายๆแฮง
อย่างนี้เราแค่กระท่าบ
หลายแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่ทันได้สุกคัก เพิ่นก็เลยเกี่ยวอยู่ 4-5 ไฮ่เนาะ นี่ก็ได้แล้ว 3 ไฮ่นะจ๊ะทุกคนเนาะ ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเกี่ยวข้าวไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ้า สวัสดีจ้า
ทางเอ้ยแลมกันแล้วจะให้อาดเอ็ด